สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตล็อกก็จะมาสอนวิธีการทำทริกเกอร์ เปิดประตูอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทริกเกอร์นี้จะสามารถ เปิดปิดสวิตช์ให้เราได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดเองเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเข้าโหมดเครื่องมือ แล้วก็สร้างขอบเขตนะครับ อ่ะขอบเขตที่หนึ่งนะครับ ให้ห่างจากกำแพงที่มีประตูนะครับ ประมาณ สามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็กดไปเลย แล้วด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ห่างมา หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ความสูงก็สูงกว่าประตูนะครับ อ่าเราก็จะได้ขอบเขตแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็สร้างตำแหน่งนะครับหนึ่งอัน อ่าตำแหน่งนี้เราให้มาสร้างให้มันทับกับสวิตช์ของเรานะครับ นี่ก็คือตำแหน่งสวิตช์นั่นเอง เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราเริ่มทำ trigger กันเลย มาที่ trigger นะครับ สร้างเหตุการณ์ เหตุการณ์เป็น ผู้เล่น เข้าสู่พื้นที่ แล้วเราก็เลือกขอบเขตนะครับว่าเป็นขอบเขตไหนนะครับ ก็เป็นขอบเขตเดียวนะครับ ที่เราทำในแมปนี้ จากนั้นการกระทำนะครับ มาที่บล็อก เปลี่ยนสถานะของสวิตช์ แล้วเราก็เลือก ตำแหน่งในเหตุการณ์เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งของสวิตช์ของเรานั่นเอง เป็นเปิดนะครับ จากนั้นเราก็สร้างมาอีก trigger ที่สอง ให้สร้างเหตุการณ์ผู้เล่น ออกจากพื้นที่นะครับ แล้วเราก็เลือกพื้นที่เป็นพื้นที่เดิมเลยนะครับ การกระทำมาที่บล็อก เปลี่ยนสถานะของสวิตช์ ตรงนี้เราก็เลือกตำแหน่งของสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้สถานะเป็นปิดนะครับ อ่า trigger แรก เข้าสู่ขอบเขต สวิตช์จะเปิดนะครับ trigger ที่สองออกจากขอบเขต แล้วก็สวิตช์จะปิด เรามาลองทดสอบกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ประตูปิดอยู่นะครับ เราก็เดินเข้าไป มือผมจะไม่ได้แตะประตูเลยนะ นะประตูเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามา มันก็จะเปิดค้างไว้ เราก็เดินผ่านประตูไป มันก็ปิดให้เอง อ่ะ เวลาเราจะออกแล้วก็เดินเข้ามา อ้าว ปิดให้เอง เปิดให้เอง ปิดให้เอง เปิดเอง ปิดเอง ประมาณนี้นะครับผม เรามาทำตามได้เลย